สวัสดีครับวิดีโอนี้เนี่ย เดี๋ยว ผมจะขอโอกาสให้ความรู้แล้วกันนะครับ แล้วก็ถือโอกาสขายไปด้วยนะ สำหรับคำถามที่หลายๆน้องๆหลายๆคนถามว่าเฟรมเสือหมอบเนี่ย สามารถเอามาทำ fixed gear ได้ไหมซึ่งผมเคยทำ YouTube ไว้แล้วนะก็ลองไป search ดูได้แต่อันนั้นอาจจะยาวนิดนึงนะเอาอันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบ เห็นภาพง่ายๆนะอันนี้เป็นเฟรม Bridgestone Ladac Vintage นะครับก็คือ Vintage ก็คือสับถังอะเนาะ ที่มี shifter ติดตรงนี้ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแต่ เนื่องจากคันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่ามันบังเอิญ มากๆเลยว่าไอตัว แป้นที่ยึดอยู่ที่เฟรมเนี่ย ข้างเนี้ย มันหลุดออกมาพอดีเลยซึ่งพอมันหลุดออกมาเนี่ย สำหรับคนที่จะเอาไปทำ fixed gear แล้วไม่ชอบให้มันมี ตรงจุดยึด shifter นูนออกมาเนี่ยอย่างข้างนี้ยังไม่หลุดนะเนี่ยเห็นไหม มันมีติ่งออกมาบางคนไม่ชอบต้องไปเอาออกใช่ไหม คันนี้ก็หลุดไปละข้างหนึ่งให้เห็นภาพละ เนี่ยโล้นใช่ไหม อันนี้ยังมีอยู่ก็ไปกระเทาะออกง่ายๆไปสกัดออกแค่นั้นเองนะ โอเค อย่างที่บอกนะให้ความรู้ไปด้วยขายของไปด้วยนะเฟรมตัวนี้อ่ะ น้องๆถามว่ามันวัดกันยังไง กึ่งกลางกะโหลกนะครับกึ่งกลางกะโหลกอ่ะความกล้องนิดหนึ่ง ตลับเมตรนะกึ่งกลางกะโหลก ถ้าเป็นวินเทจก็ถึง กึ่งกลางเฟรมตรงนี้ นี่ถึงนี้ หรือจะวัดถึงหูบนก็ได้ไม่เป็นไรนิดหน่อย อย่างอันนี้วินเทจวัดถึงกึ่งกลาง ของท่อบนนะ51นะ เฟรมนี้มันมี2ค่า ดูค่าความยาวด้วยกึ่งกลางของ ถ้วยคอตรงนี้เฟรมวินเทจมันจะค่อนข้างขนานพื้นใช่ไหม กึ่งกลางของถ้วยคอนี้มาหากึ่งกลางของท่อนั่งตรงนี้ เป็นเซนนะเป็นเซน53เซน อันนี้จะบอกได้ว่าเฟรมนี้ไซส์อะไรก็คือ อันนี้ไซส์51เขาเรียก51/53ก็คือท่อนั่ง51ท่อบน53ถ้าใส่แฮนด์หมอบ ก็ สัก ไซส์พี่ก็ได้175อะไรเงี้ยแต่ถ้าไปใส่เป็นแฮนด์ตรงก็ คนที่เตี้ยกว่านั้นหน่อยก็ขี่ได้เพราะท่อนี้มัน51เราก็ ไม่ติดเป้าเนาะโอเค51 53นะ ต้องมี2ค่าโอเค คำถามต่อไป หางมันล่ะ มันทำ fix ได้ไหมหางมันนะ อันนี้ หางโชคดีที่มีมาเป็นร่องสไลด์ เคยบอกในวิดีโอ YouTube แล้วเหมือนกันร่องสไลด์มันมีแล้วมันยังไง ร่องสไลด์ก็คือถ้าเรามีล้อ fixed gear ใช่ไหม เราก็จะต้องใช้มันในการ สไลด์เพื่อตรึงโซ่ให้มันเหมือนหาง fix หาง fix เนี่ย ขายไปด้วยให้ความรู้ไปด้วยนะหาง fix มันจะเป็นร่องอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะตึงโซ่ได้ซึบโดยการสไลด์ให้มันตึงแต่พอเสือหมอบเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับมันจะเป็นคว่ำอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่ง พอใส่ดุมเข้าไปมันจะตึงโซ่ไม่ได้นั่นเอง มันก็เลยต้องไปทำวิธีแบบที่พี่บอกใน YouTube ก็คืออาจจะต้องหาจานหน้ากับคอกหลังที่เบอร์มันลงตัวเราไม่สามารถเลือกได้ ลงตัวจนกว่ามันจะ โซ่มันจะพอดีอ่ะมันก็จะใช้ได้ แต่ถ้ามันไม่พอดีก็อาจจะมีทางแก้ก็คือใช้โซ่ half link ที่มันเป็นของ BMX อ่ะเป็นครึ่งข้อเนี่ยเข้ามาช่วยอีก ก็มีรายละเอียดปลีกย่อยแต่ อันนี้ใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดู ใส่ได้เลยในที่นี้เนี่ย ให้ความรู้ไปด้วยนะขายไปด้วย ดุม fix กว้าง120นะ ส่วน หางหลังเสือหมอบกว้าง130นั้นก็แสดงว่าเวลาใส่ไป มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเกิดช่องว่างทั้งสองข้างนะครับ บางคนบีบไปเลยปื๊ด เส้นเดียวเอง ก็ได้แต่เดี๋ยว มันอาจจะแตกตรงนี้ได้นะครับ ข้อเด่นของ Bridgestone Radex เนี่ยท่อนี้จะเป็นอลู ท่อนหางเนี่ยจะเป็น chromoly นะครับ เดี๋ยวเราแม่เหล็กดูดให้ดูเนาะ วิดีโอน่าจะยาวพอสมควรแต่ก็นั่นแหละให้ความรู้ไปด้วยนะ นี่เห็นไหมดูดไม่ติด3ท่อนี้เป็นอลูนี่ เป็น chromoly ดูดติด มันแข็งแรงแล้วก็ ช่วยในการซับแรงกระแทก flexible แล้วอย่างเงี้ยเราจะใส่ทำไงเราก็ลองแหวนข้างละสัก2ตัวอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะล็อก ไม่บีบเฟรมนี่เห็นไหมเวลาเราใส่เนี่ยเห็นไหมเราสไลด์ล้อได้เห็นไหม เห็นไหมใช้ในการตึงโซ่อย่างเงี้ยใช้ได้เลย นะครับ นี่ถ้ามียางขึ้นมาอีกนิดนึงถือว่าเฮ้ย ไม่ได้ห่างจนแบบโอ้โหห่างเป็นทุ่งน่าเกลียดอย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นเฟรม racing ได้ เฟรมนี้จะมีหูตะแกรงเห็นไหม ถ้ารู้สึกว่าอันนี้มันเก่าแล้วเราอยากทำสีก็อาจจะเจียออกแล้วไปทำสีทีเดียวเลยก็ได้ หรืออาจจะปล่อยไว้ก็ได้ วันหน้าวันหลังเราจะมาติดตะแกรงก็แล้วแต่นะครับ หูนี้ ไว้ติดตีนผีจะเอาไว้ก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าไม่ได้อะไรนะครับ อันนี้เฟรมซ่อนสายด้วยนะเผื่อจะติดสายเบรกสักสายหนึ่งติดข้างหลังก็ได้ หรือจะติดข้างหน้าอันหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะเฟรมหมอบมันมีรูเบรกให้อยู่แล้วนะครับ โอเค พิเศษ เฟรมนี้เนี่ย มีกะโหลกกับขาจานติดมาด้วย สาเหตุที่ติดมาด้วยคือ จริงๆก็จะเอาออกแหละ แต่ว่ามัน ขาซ้ายมันเกลียวตรงนี้มันรูด มันดูดไม่ออก ก็เลยยก ประโยชน์ให้จำเลยก็เลยต้องไปด้วยกันพร้อมกับเฟรม เดี๋ยวใส่ล้อหน้าให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวอธิบายไปด้วย ก็คือฝั่งนู้นมันรูดมันถอดไม่ออก ทีแรกจะแยกขายเหมือนกัน ปรากฏมันถอดไม่ออก เพราะฉะนั้น มันคงต้องไปด้วยกัน แต่เดี๋ยวก่อน ด้วยความ โชคดีของเฟรมนี้นะครับ แล้วมันก็คง อยากไปด้วยกันนะครับ ทั้ง นี่พอใส่ล้อหน้าก็ดูเป็น fix เลยใช่ไหม เห็นไหม ดูเป็น Neo Vintage ยัง Neo Vintage มาเรื่องขาจานต่อ พอมันถอดไม่ออกเนี่ยก็ต้องให้ไปด้วยกัน แต่ขาที่มันมาด้วยเนี่ย สวยไหม นี่อย่างกับขา track เลยนะ S R Sage SX นะครับทำไมมันมีใบเดียวนะจริงๆไม่ใช่หรอก จริงๆมันมี2ใบ2ชั้นนะครับ2ชั้นอย่างนี้ โรดไบต้องมี2ชั้น52 42แต่พอ มันอยู่อย่างนี้ มันก็ดูไม่เป็น track ใช่ไหมเราต้องเอาออกใบหนึ่งพอออกใบหนึ่งเนี่ย น็อตมันจะยาวเกินไปเราก็ต้องเปลี่ยนน็อต ของ เขามีให้เลือกความสั้นสำหรับจานชั้นเดียวนี่มันก็จะพอดีอย่างนี้เห็นไหมสวยงามเหลือชั้นเดียว นี่เดี๋ยวเราก็คือ เราจะแถมจานไปให้นั่นเองนะครับสำหรับเฟรมนี้ แล้วมันเป็นขา165ด้วยนะ ขา track ทำไมต้อง165ให้ความรู้ด้วย ขายด้วยนะ ให้ความรู้ด้วย106รถ track เนี่ยใช้165เพราะว่า เวลาปั่นเขาต้องมีบันได กล้องลงนิดนึง ต้องมีบันไดแถมมีตะกร้ออีก เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้น มันเฉียด ล้อหน้าเวลาจะเบรกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาอยู่บน ล้อหลุด เวลาอยู่บนเวโลโดรมมันต้องเอียงไง มันต้องเอียงทีนี้ ถ้ามันเอียงมากๆเนี่ย track มันเอียงใช่ไหม ถ้าขามันยาว มันจะขูด track ด้วยนั่นคือเหตุผล ซึ่งอันนี้ถือว่าโชคดีที่มันเป็น 165 อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเข้ากันเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ให้ไปพร้อมกันเลยนะครับ เป็นเซ็ตหลักอานมีมาแล้ว นะครับ หลักอานไซส์ ของ Bridgestone Radac ก็คือ 25.8 ก็คือให้ไปด้วยเลยนะครับ ไม่ติดด้วยนะ หมายถึงว่า สามารถดึงออกได้ถ้าติดคือมันไว้นานๆแล้วมัน ติดกันขยับไม่ได้อันนี้ทำได้ ก็คือ ได้ เฟรมตะเกียบถ้วยคอนะครับ ก็คือเฟรมเซ็ต แล้วก็กระโหลกขาจานไปด้วยเลยนะครับ ซาเก้ EX นะครับ ก็ ประมาณนี้ให้ความรู้ไปด้วยขายไปด้วยนะ ก็คือเฟรมเซตเนี้ย 51 53 ใช่ไหม อันนี้ขาย หมดนี่เลยเอ้ยไม่รวมล้อนะ เดี๋ยวถอดล้อออกก่อนเดี๋ยวงง ล้อใส่ดูเฉย มันดึกแล้วนะ อาจจะมึนๆงงๆหน่อยนะ อ่ะเท่านี้ เซตนี้สวยๆเลย ทำสีหรือไม่ทำสีก็แล้วแต่นี่ดูเป็น NJS ไหม คล้ายๆใช่ไหม คล้ายอย่างนี้ด้วยงบประมาณเอาไปหมดนี่เลย ขาซ้ายถอดไม่ออกนะ ติดมันไว้อย่างนี้แหละ มีรอยนิดหน่อยพยายามดูดแล้วดูดไม่ออก ก็ เอาไปหมดเนี่ย 3,500 บาทแล้วกัน 3,500 บาทแค่นั้น เฟรมกับชุดจานกระโหลกนะครับ ก็แล้วก็หลักอานด้วยช่วยคอ <laughs> สนใจก็ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วกัน และถ้าใคร อยากทำหมอบสมัยใหม่ให้เป็น fix หรืออะไรเงี้ย ที่เคยทำ YouTube ไปแล้วเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ก็ ขอบคุณครับ มีอะไรก็สอบถามมาได้แล้วกันนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ